มาให้ทุกคน เป็นสีอันนี้ทุกคนเลย มาให้ซุกขาวทุกคนเลย ต้นมัน ไม่ดกนะทุกคน นี่ อ๋อโถ อืม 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 เอากลับทักทายสบายดีและสวัสดียามมื้อเช้าทุกคน มื้อนี้เฮา มาหนเพิ่งให้ควายทุกคนเลย เฮาตีก้นเพิ่งขึ้นไปเฮ้อควายทุกคนเฮาไปไฮทุกคนมื้อนี้นะ เฮาลงมาแต่ป่าทุกคนเมื่อวานนี้ขึ้นป่ากับอันเบ้าใจทุกคนเลย บ่พอได้ไปเลยทุกคน บ่พอได้ไปเลยนะ แล้วก็ผ้าเดียวลงทุกคนเลย ทบีดก็ว่าสินอนต่อแต่มันบ่น่าสิได้ไปเลยทุกคนเลยเพราะว่าล่มนะ แล้วอากาศก็หนาวทุกคนยามเช้านี่นะ เฮาสิหนเพิ่งขึ้นเฮือควายทุกคนเลยมื้อนี้ เอาทุกคน ตอนนี้กะ เฮาตีโกนแล้วเลยทุกคนเลย สี่โกนนะ ปุ๊ เฮาเสียรถไถมาแก้เอาทุกคน แก้สโลอีต็อกนี่นะขึ้นไปทุกคนเลย มื้อนี้เฮาขี่รถจักรออกมาทุกคน มื้อเช้านี้เฮาว่าสิออกมา หาลัดไก่ผัด หนาวทุกคนเลยหนาวโพด มื้อหน้าทุกคน มื้อหน้าสิอ้อมมาหาลัดไก่ป่าทุกคนเลย ตามแคมไฮแคมโซนเท่านี้นะ ไก่ป่ามันหันดีเท่าไรทุกคน โอ้ยสตาร์ทเครื่องรถก่อนทุกคนเลย รถก็รถอัน อีตอกเท่าทุกคน โอ้ ฮาตะ ปีเนี้ย อ่ะ ว่าตีได้ทุกคน โหเลย อ้าวแล้วอะไรทุกคนมาดิ มาดิเฮาก็สิขึ้นหายก่อนทุกคน เอา ไปเบิ่งบัตรฮอดหายไปเลยทุกคนเลย เอาทุกคนตอนนี้กะ ก็กะมาฮอดไฮเลยทุกคนเลย เดี๋ยวสิเอาเพิ่งลงอยู่นี่เลยทุกคน เอาเดี๋ยวอะไรทุกคนมานี่ อุ๊ยควายเอากัน เดี๋ยววันนี้เฮากะสิ เก็บเครื่องเก็บของขึ้นไฮก่อนทุกคน ขึ้นไปหาอยู่หากินอยู่ไฮไปเลยทุกคนเลย รถไถเฮาเอาไปเฮาห่มมันทุกคน เอาทุกคนตอนนี้กะค่อยกะย้างมาฮอดไห้ทุกคนเลย ปะเครื่องปะของไว้ไห้นี่ทุกคน เดี๋ยวบ้านนี้กะสิออกไปหา อยู่หากินทุกคนอยู่ป่าไปเลยทุกคนเลย บ่ฮู้ว่ามันสิได้ไปเลยทุกคนมื้อนี้นะเอา ไปติดตามนะครับชมทุกคน เอาทุกคน ตอนนี้กะค่อยกะ ได้เข้ามาฮอดป่าเลยทุกคนเลย เดี๋ยวสิไปลุ้นทุกคน เสียงนกฮ้องแซวๆทุกคนเลย โหไห้แคมหน้าเขานี่ทุกคน หายิงนกปิดปลิวทุกคนเลย นกฮ้องแซวๆเลยทุกคน โอ้มาแล้วทุกคนมาแล้ว จัดเลยทุกคนหนึ่งแต้มทุกคน เดี๋ยวสิไปเก็บคนทุกคนเลย นกปลิวทุกคนนกปิดปลิว เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหาทางเขาไปเก็บก่อน โอ้หักเฮามากันนี่ มาแล้วทุกคนหักเฮามานะ ถือว่าสีมือนี่ได้เลิงนะทุกคนเลย นกของเซลอยู่ เดี๋ยวไปเก็บคนคนหกเถอะนะ ทุกคน ถือเลยทุกคนผู้ เห็นแล้วทุกคนเลย ขนาดทุกคน หกหกทุกคนเลย นี่ นกเป็ดปลิวทุกคน เฮาสินำเสงมันไปทุกคน มาแล้วตัวหนึ่งเฮานำเสงมันไปพูดแล้วมันฮ้องทุกคน โอไปหายิ่งแถว เข้มไห้เข้มหน้าทุกคนได้เลิงกว่านะ ขึ้นป่าแหละ นกกะมีได้ยินเสียงฮ้องทุกคน จะมันไปเนอะเด้อนกนะ หก หกเลยทุกคนเลย นกเลยเหรอ ห้องแซวๆเลย เอ้าทุกคน ตอนนี้กะค่อยกะได้ยิงอยู่ได้ทุกคนตัวหนึงทุกคน ตกลงให้เลยทุกคนเลย มันเอาไปกินมาให้ทุกคนดูปุ๊ ต้นมันอยู่ปุ๊ เซลๆอยู่ทุกคน แต่มันเป็นทุกคนเลยกลางทงหน้ามาให้อย่างนั้นเป็นทุกคน มีแต่นกไปปลีทุกคนเลย มีแต่นกไปปลีทั้งหมด บ่ได้หลายนะ แล้วมันบินนะ มันจะบินมานี่ทุกคนเดี๋ยวค่อยสิดักยิงอยู่นี่ มันบินมาจับนี่มันจึงเห่าเลยทุกคนมันจึงเห่าไปพุ้น ค่อยก็ได้ยิงตัวหนึ่งทุกคนตกมาแล้ว เอ้าทุกคน ตอนนี้เฮาก็ ไปเก็บก่อนทุกคน ทางมันออกหลายทางทุกคนเลย เฮาดักยิงแล้ว โอ้มันบินนะพวก เห็นทุกคน ตอนนี้ค่อยก็ได้ยิงได้ทุกคน จัดไปอีกทุกคนในแต้มหนึงทุกคน พอดีเป็นสามเลยทุกคนเลยสามแต้มได้ มันเห่าอยู่เลยทุกคนเลยคงให้นะ เดี๋ยวเห่าชีเห่าไป ฝึกยิงอยู่เตอร์โกกมันทุกคน สายแล้วมันยังเห่าอยู่ เดี๋ยวสิไปเก็บคนทุกคน มันเห่าอยู่ทุกคนเลยต้นมันอยู่กลางหน้าเลย ต้นให้อยู่กลางหน้าเลยทุกคน เก็บตัวที่เฮายิงก่อน โอ้ยหากว่าจะเห็นทุกคนเลย หกพดทุกคน นี่ ก็ได้สามโตทุกคน แล้วง่ายเลยทุกคนเลย สามโตเลย โอ้มาเลยทุกคน นกนะ เดี๋ยวจะไปเบิ้งไปเบิ้งก่อน พระเลย เหลือแต่นกน้อยทุกคน เหลือแต่นกน้อยทั้งหมด ไม่มันดก ไม่ดกไปเลยทุกคน ต้นมัน ไม่ดกไปนะทุกคน มันเฮากินนะ หลายดีนะนกปลิวนะ ไม่ทุกคน เป็นสีอันนี้ทุกคนเลย ไม่ซุกขาวทุกคนเลย นะ ซุกขาวแล้วมาให้นี่นะ โอ้เฮาอยู่นกนะเฮาอยู่ แต่มีแต่นกจีดนกอะไรทั้งหมด เฮาแต่นกจีดนกเลยทุกคน ฮะ เพราะเขาหนังยิ่งทุกคน มื้อเช้านี้ทุกคนเลยเขาก็มายิ่งคือกัน เดี๋ยวเขายังหนังยิ่งโดนนี่ทุกคน เดี๋ยวค่อยชี้หนังจอบอยู่นี่เลย ช่วงมันสิเฮาบ่ทุกคน เอาทุกคนตอนนี้ก็ คอยก็ออกมาแต่กกมาให้ทุกคนเลย มันย่าเฮาเลยทุกคนสายแล้ว วันนี้ก็เฮาก็สิ สิย่างเลาะกลับเมื่อเทงไห้ก่อนทุกคน เมื่อหาอยู่เฮ็ดกินก่อนทุกคนเลย เพราะว่า ตะเว้นเทงเลยทุกคนเลยคอยหนังเผากับบังเหิงนะ มีเห็นมันเห่าเลยนะ เอาทุกคน ตอนนี้ค่อยกาลงมาฮอดหน้าเลยทุกคนเลย ถ้ามีนะว่าสิอัน เฮ็ดกินอยู่ไห้ทุกคนแต่ว่า เราตัดสินใจว่าลงมาเฮ็ดกินอยู่หน้าดีกว่าทุกคนเลยเพราะว่ามันสะดวกสบายกว่านะ น้ำกินเขาก็บ่มีนะทุกคนอยู่ไห้นะ น้ำกินเขาก็อยู่แต่หน้าไปทุกคนเลย วันนี้เรา สีลงไปจี้นกกันทุกคน นกเขาก็ได้สามตัวทุกคน เขายิงหลายบาทอยู่แต่มีถือทุกคนเลย คนคุก็จักเพลโตนะแต่นกน่ะบินไปเฉยทุกคน ก็เลยได้มาแต่สามโตทุกคน ก็เฮา ปิด งูเขียวทุกคนเลยเฮาสิลาบงูเขียวมื้อนี้ทุกคน มาหุงทุกคนเลย เฮาสิตำมาหุงกินนะ แล้วก็ปิ้งนกแด่ทุกคน ไผ่ก็ลุกชะลือชะลืออยู่ทุกคนเลย ลงไปหาจี้นกก่อนคนเลย เอ้าเราก็ได้โลกได้ประมาณนี้ทุกคนเลย เราจะลงไป จี้ก่อนทุกคน จากนั้นเลิกไผ่เขานี่กัน หมดแล้วบ่ บ่ติดซะละมานี่ โอ้บ่ติดช้ำทุกคนเลย เราสิดังไหม้ก่อน เราสิ จี้ก็ทน โอ้ไผ่แห้งพอละ อืม โอ้มันทุกคนเลย มันจะสวาดเลย ไผ่แห้งพ้นเอาเคิร์ฟได้ป้าเท่า ล่มก็ล่มทุกคนเลย ลุกเลย หอมหอม โอ้ อ๋อตัวไผ่แฮมทุกคน โธ่ แฮมเกิดแล้ว อืมคอยดังลูกพดคนเลย พอเถอะ โอ้ กินกินกับตับมะฮุ่งแซ่บๆเลยทุกคน เล็กคูดเท่ากับบ่มีทุกคนเลย เอาพ้าซับเอา เอาทุกคน ตอนนี้ค่อยกะซับแล้วไปที่เรียบร้อยทุกคนเลยนี่ วันนี้เราก็สิลงไป ปิ้งนกก่อนทุกคน นี่ เราลงไปปิ้งนกไว้แล้วก็ เราก็สิขึ้นมาตำมาหุ่งทุกคนเลย เอาจี้นี่ก็จนจะชุกเลยทุกคนเลยเปื่อยมาแล้ว ปิ้งก่อน โอ้ เราก็สิตำมาหุ่งกันทุกคนเลย จากปิ้งนกเราก็ จากละไม้หรือบ่ทุกคน ยัดอยู่ไม้แล้วนะ ใส่มาแข็งคือเก่า ใส่ปลาแดกทุกคน โอ้ ปลาแดกสูตรเข้มข้น เรียบร้อยทุกคน ตำมาหุ่ง เดี๋ยว ลงไปเบิ่งปิ้งนกเขาก่อนคนเลย ไหม้นะบ่ โอ้ ไหม้นะบ่จักนี่ ไผ่ไผ่แห้งช้ำ อืมต่อ อ้าวตอนนี้ก็สุกแล้วทุกคนเลย นี่ นี่ อ้าวทุกคน พร้อมแล้วทุกคนวันนี้ มามามาทุกคนกินข้าวนำกัน อืม ข้าวไหม้ทุกคน นี่ โอ้นก อ้าโถ อืม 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 อืมสุดยอดเลยทุกคน อืม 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 เอาทุกคน ตอนนี้ค่อยกากินข้าวอิ่มแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเลย ตอนแรกๆนี่เฮาสิไปเซอร์ โลดหนูทุกคนนี่ มื้อเช้านี้เฮาสิมายามทุกคนเลย บ่ฮู้ว่ามันสิถึกหรือบ่ทุกคนยามนี้นะ หนูพุกนะมันกัดอัน กัดป่าหญ้าคาทุกคนเลย เดี๋ยวสิไปหาเลาะเซอร์เบิ่งทุกคน ก็สิขอโจะคลิปไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนทุกคน ก็ขอบใจที่เข้ามาติดตามนะครับชมช่องแก้วชาวบ้านจนจบทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อทุกคน เอา มาวันนี้ก็สิกล่าวคำว่า สบายดี